ความผิดพลาดของเลสเตอร์ซิตี้ที่ส่งผลให้ต้องตกชั้น หลังกับเจอฤดูกาลที่เลวร้ายที่ต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีม 3 คน และแพ้ไปถึง 22 จาก 38 เกมใน Premier League เลสเตอร์ก็ต้องตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นหน้าอย่างเป็นทางการเรียบร้อย มันเป็นเรื่องช็อกพอสมควรกับการตกชั้นของเลสเตอร์ หลังจากที่ในฤดูกาล 2015-2016 พวกเขาเคยสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ Premier League ได้สำเร็จในซีซั่น 2020-2021 ก็คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย fa cup ได้อย่างน่าประทับใจ ความล้มเหลวของเลสเตอร์มันมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกัน โดยเริ่มต้นจากเบรนแดน โรเจอร์ที่เคยสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ออกมาเปิดเผยว่าไม่รับการเงินสนับสนุนในการเสริมทัพจากบอร์ดบริหารเท่าที่ควร โรเจอร์เคยพาทีมจบอันดับ 5 ได้ถึง 2 ปีติดต่อกัน เมื่อซีซั่น 2019-2021 ซึ่งเจ้าตัวก็จะพยายามพาเลสเตอร์ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ แต่หลังจากไม่ได้นักเตะระดับคุณภาพมาร่วมทีม เลสเตอร์ก็ไม่ได้มีขุมกำลังที่แกร่งมากพอในการต่อกรกับทีมอื่น ในฤดูกาลที่ผ่านมาโรเจอร์พาทีมจบด้วยอันดับ 8 ซึ่งทำให้ปีนี้ได้ไปเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก และพวกเขาก็ต้องการผู้เล่นใหม่เข้ามาเพื่อสร้างการแข่งขันในทีม รวมถึงการหมุนเวียนกันลงสนามในหลายรายการ อย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารเลสเตอร์ไม่ได้ทำตามคำร้องขอของโรเจอร์ โดยผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายอย่างลีวายโควิลกองหลังดาวรุ่งเชลซีก็ถูกไบรตันปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว โรเจอร์ก็ให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนว่าผมต้องการปรับปรุงทีม ผมต้องการพัฒนาทีม ผมพูดไปเมื่อกลางปีที่แล้ว แต่ถ้ามันยากในการสนับสนุนด้านการเงิน ผมก็เคารพสโมสร และผมจะไม่ไปโต้เถียงกับบอร์ดบริหาร น่าเสียดายเราต้องทำงานบางอย่าง และถ้าเราทำได้ ผมก็หวังว่ามันจะส่งผลกระทบกับทีมได้ เพราะถ้าเราไปร่วมการแข่งขันรายการใหญ่เราก็ต้องปรับปรุงทีม หากไม่เป็นแบบนั้น มันก็ต้องเป็นความคาดหวังที่แตกต่างออกไป เลสเตอร์ชนะใน Premier League เพียงเกมเดียวจาก 10 นัดแรกของฤดูกาล ร่วงมารั้งอันดับที่ 12 ห่างโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 คะแนน ก่อนจะพักเบรกฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่ผ่านมา โดยเวลานั้นเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้ปลดโรเจอร์ออกจากตำแหน่ง แฟนบอลเลสเตอร์บางส่วนทำป้ายข้อความโรเจอร์ out เข้ามาในสนาม อย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารเลสเตอร์ยังคงให้เวลาโรเจอร์ต่อไปจนถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทีมร่วงมาอยู่ในโซนตกชั้นเรียบร้อย สุดท้ายเทรนเนอร์วัย 50 ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่ง โดยมีอดัมแซนเลอร์หัวหน้าโค้ชขึ้นมาคุมทีมชั่วคราว จากนั้นสัปดาห์เดียวเลสเตอร์ก็ประกาศแต่งตั้งให้ดีนสมิธกุนซือชาวอังกฤษเข้ามากอบกู้วิกฤตของทีมในช่วงเหลือของซีซั่น แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะสายเกินกว่าจะแก้ไขแล้ว นอกจากจะตกชั้น เลสเตอร์ยังเสี่ยงปัญหาแพแตกอีกด้วย เนื่องจากบรรดานักเตะหลักอย่างเจมส์ เมดิสัน ฮาร์วีย์ บาร์นกำลังถูกไล่ล่าจากสโมสรยักษ์ใหญ่ ขณะที่ยูริเตลมองประกาศไว้นานแล้วว่าจะย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium หลังหมดสัญญาเมื่อจบฤดูกาล ขณะเดียวกันเลสเตอร์ยังต้องแบกรับภาระค่าเหนื่อยนักเตะหลายคนที่มีรายได้เกิน 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาทิเช่นแมดิสัน วาร์ดี้ ริคาโด เปเรรา ซึ่งช่วงที่ผ่านมาพวกเขาเป็นทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยผู้เล่นรวมกันแล้วมากที่สุดในบรรดาทีมนอกเหนือจาก 6 สโมสรชั้นนำอย่างแมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด เชลซี อาร์เซนอล สเปอร์ และ liverpool ครั้งสุดท้ายที่เลสเตอร์ตกชั้นจาก Premier League คือช่วงสิ้นสุดฤดูกาล 2003-2004 และต้องใช้เวลานานถึง 10 ปีในการกลับสู่ลีกสูงสุด และนี่เป็นอีกครั้งที่ผู้เล่น กองเชียร์ รวมถึงบอร์ดบริหาร จะต้องเจอหนทางที่ยาวไกลในการกลับมาสู่ความสำเร็จ อนาคตของเอ็นโกโล กองเต้ในทีมเชลซีกลับมาไม่แน่นอนอีกครั้ง เพราะตอนนี้การหารือสัญญาใหม่ยังไม่แล้วเสร็จ กองเต้จะหมดสัญญากับสิงโตน้ำเงินครามในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ แม้ช่วงที่ผ่านมามีรายงานระบุว่าทั้งสองฝ่ายกำลังหารือเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า โดยฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าการเจรจาสัญญาใหม่กับกองเต้ยังไม่คืบหน้าหรือแล้วเสร็จแต่อย่างใด แม้จะมีการหารือมานานหลายเดือน อย่างที่ทราบกันว่ากองเต้หารือกับเชลซีมานานมากแล้ว แม้ขั้นตอนต่างๆจะดำเนินไปได้ด้วยดี แต่ด้วยสถานการณ์ในทีมทำให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในความไม่ชัดเจนอีกครั้ง คาดว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะรัดหารือในเรื่องนี้ เพื่อตัดสินใจก่อนถึงเส้นตายวันที่หมดสัญญา โดยที่สโมสรต่างๆ ที่เคยสนใจกองเต้จะกลับมาจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด หากการเจรจาสัญญาใหม่ไม่มีข้อสรุปออกมา จะทำให้กองเต้ย้ายได้อย่างอิสระในการซื้อขายรอบนี้ โดยมีทีมในซาอุดิอาระเบียในเวทียุโรปสนใจดึงไปใช้งาน